สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับ ก็เรามาเริ่ม ดูข้อมูลล่างกันก่อนนะครับสำหรับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้นี่เขาออกวันที่ 17 มกรานะครับท่านผู้ชมครับ เนื่องจากวันที่ 16 นี้เป็นวันหยุดนะ เป็นวันครูหรือเปล่าถ้าจำไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมรู้สึกเขาจะเลื่อนมาออกวันที่ 17 นะครับ ก็ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็ ต้องถือว่า รวยยกช่องได้ไหมท่านผู้ชม เพราะว่าทั้งบนทั้งล่างนะครับ 10 หน่วยนี่บนนี่เข้า 09 เต็มๆเลยนะครับ แล้วก็เลขล่างก็เข้า 51 เต็มๆเลยท่านผู้ชม เฉียดไปนิดเดียวก็คือ 3 ตัวนะผมเน้นไปที่ 097 นะ แล้วก็ 0 กับ 9 มาท่านผู้ชม แล้วก็ 2 นั้นดับเอาไม่อยู่ แต่ว่า 3 ตัวนั้นเราเฉียดไปนิดเดียว แต่ว่าเราได้ 09 ตรงๆท่านผู้ชม 10 หน่วย 09 นะบนนะ ตรงๆ แล้วก็ล่าง 51 ตรงๆท่านผู้ชมก็ ผมจะใช้คำว่ารวยยกช่องเลยท่านผู้ชมนะ โชคดียกช่องต้อนรับปีใหม่ก็ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ FC ช่องโชคดี channel ท่านผู้ชม ตามที่ผมปรารถนาและอธิษฐานไว้นะท่านผู้ชมปีใหม่ก็อยากให้ FC ช่องนี้โชคดี ก็มาทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชมเรามาดูกันนิดนึงท่านผู้ชมครับว่า สูตรนั้น เข้าดีมากสำหรับ บนนะท่านผู้ชมเนี่ยครับเรามาดูสรุปบนวันที่ 2 มกราคม 2568 นะ เด่นบนเดินดี 4 สูตรท่านผู้ชม หวยออก 0 209 นะท่านผู้ชมนะ ออก 209 นะ เนี่ยครับ 11 สูตรนี่ถึงแม้จะมีหลุดไป 2 สูตร แต่ก็ไม่มีผลต่อตัวชนเรานะท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่า ชนเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งถ้ามีสูตรหลุดมันก็ไม่หลุดเพราะว่ามันชนอย่างน้อยๆก็ 5 6 7 8 สูตรนะท่านผู้ชมเราให้ตั้ง 11 สูตรนะงวดนี้นี่ 4-5 งวดติดแล้วนะที่ตัวชนมานะครับ สูตรแรกก็ เข้า 0 2 ผ่านท่านผู้ชม มีสูตรนี้ที่หลุดท่านผู้ชมนะ แต่ก็ไม่มีผลอะไร นี่ก็มา 2 ตัว 9 กับ 0 อันนี้ก็มา 2 หลักร้อยท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดู4ตัว4 0นี่ท่านผู้ชมมาทั้ง0ทั้ง9เลยนะครับผ่านนะครับ นี่ก็มา0ผ่าน นี่ก็มา0มา2แล้วก็ผ่าน ไอ้นี่ก็เนี่ยหลุดสูตรที่2นี่ก็มา9 0ผ่านท่านผู้ชมอันนี้ก็มา0ผ่านนี่ก็มาทั้ง0ทั้ง2ก็ผ่าน11สูตรท่านผู้ชมเนี่ยครับ11สูตรนี่หลุดไปแค่1 2หลุดไป2 สูตรแต่ก็เรามาดูตัวชนผมเน้นไปที่0กับ1ผมให้เด่นที่สุด0นะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะที่ขีด2ขีดนี่คือเด่นสุดรอง1ก็คือขีดแค่เส้นเดียวสังเกตนะครับเด่น0รอง1มาที่0หลัก10ท่านผู้ชมนะ110หน่วยมาหมดเลยท่านผู้ชมนะผ่านนะแต่ว่าเราตัดเนี่ยครับหลักร้อยนี่ผมไปเน้นที่0กับ1นะมันกลับไป10ใช่อย่างนั้นนะ ส่วน หลัก10 9มาหน่วยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะแต่ก็10หน่วยเราก็ถูกอยู่แล้วนะ100ผ่านนะครับมาที่2นะ10เราก็มาที่0เนี่ยท่านผู้ชมก็ผ่านหน่วยมาที่9ก็ผ่านนะ110หน่วยเสียดาย2จริงๆท่านผู้ชมผมเน้นไปที่1นะหลักร้อยนะ เราไม่มีดวงจะถูก3ตัวท่านผู้ชมนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับท่านให้มาแค่นี้นะหลักร้อยดับ4 5 6 9ผ่านนะหลัก10นี่ทั้งดับ10ขั้นเทพท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่าหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำก็ไม่หลุดซ้ำจริงๆนะเขากลับมาเดินต่อนะครับ หลัก10ล่างไอ้10บน4ตัวก็ผ่านนะ ผ่านนะครับหลัก10บนเนี่ยผ่านหมดเลยหน่วยก็ผ่านท่านผู้ชมเนี่ยครับ คือผ่านหมดเลยท่านผู้ชม ดับนี่หลุดเนี่ยครับ2เนี่ยหลุด แต่ก็ไม่มีผลท่านผู้ชม นะ10หน่วยเราก็ยังมา10หน่วยเราผ่านนะ เรามาดูจับคู่เห็นไหมท่านผู้ชมผมให้ร้อยที่0 1 10ที่9กับ0หน่วย 9นี่ครับผ่านนะครับ0เนี่ย9ก็ผ่านนะเนี่ยครับทีนี้มาดูจับคู่เนี่ย ผมเน้นสุดๆเลย9 7นี่เน้นมากเลยเพราะว่าผมมั่นใจว่า7กับ9นี่น่าจะมา10หน่วยแต่มา09ก็ ยังดีท่านผู้ชมนะถือว่าผ่านนะครับจับคู่10หน่วยนี่หลายท่านถูกเยอะเลยท่านผู้ชมเนี่ยเท่าที่ทราบนะครับ09ตรงๆเลยท่านผู้ชมผมให้แค่4ชุดนี่ท่านไม่ถูกนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะท่านผู้ชมนะ110หน่วยนี่ท่านผู้ชมดูดิครับ009เนี่ยครับ แล้วก็109นี่ท่านผู้ชมตรงๆนี่แต่มันมา2ไงหลักร้อยเป็น2นะผมก็เน้น097กับ197เนี่ยผมเน้นที่0กับ1แต่เนี่ยครับ มา209ท่านผู้ชมเนี่ย009 109เฉียดไปนิดเดียวท่านผู้ชม มันออก209เกือบไปนะครับแต่ว่าเราก็ยังได้09ตรงๆนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็เป็นบนนะเด่นบนก็ โอ้ต้องบอกว่าผ่านหมดเลยนะต้อนรับปีใหม่ท่านผู้ชมก็สุดยอดเลยท่านผู้ชมนะมา0กับ9ทีนี้เรามาดูที่สรุปล่างท่านผู้ชม สรุปล่างนี่ต้องบอกว่าแจ็คพอตแตกเลยท่านผู้ชมนะผมให้เด่นนะเด่นล่าง4สูตรนี่ มาเลยให้เด่นที่1ท่านผู้ชมนะ1 3 6รอง3กับ6นะเด่น1มา1เลยท่านผู้ชมนะถือว่าผ่านนะครับ หวยออก51นะท่านผู้ชมนะ มาหมดเลยทั้ง4สูตร10ล่างก็เนี่ยครับผมเน้นให้ตัวชน4 5 6ก็มาที่5ผ่านนะครับหน่วยก็มาที่1ตรงๆเลยท่านผู้ชมนะผ่านนะ ดับ10 0 1 8 9ผ่านดับหน่วย0 2 3 7ก็ผ่าน ดับล่าง4ตัว2 7 8 9ผ่านหมดเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับ เวลามันเดินมันก็เดินพร้อมใจกันเดินก็ เต็มๆเลยดูจับคู่ท่านผู้ชม ผมจับคู่ให้10นี่นะเด่น10ล่างนี่4 5 6แล้วผมก็ลงสูตรเด่นบนล่างให้เน้น4 5 6อีกว่ามาอย่างน้อย1ตัวนะท่านกลับไปดูคลิปนะครับ ก็มาเนี่ยท่านผู้ชมหลัก10มาที่5ผ่านนะครับหลักหน่วยมาที่1ผ่านเนี่ยครับ เดินหมดเลยเลขล่างงวดนี้ ทั้งหมดก็12ชุดท่านผู้ชมนะผมเน้นที่12ชุดผมตัดออก2ชุดก็เหลืออยู่แค่10ผมก็วงเนี่ยครับเด่นๆนะผมเน้นที่1เลยเพราะว่าสูตรเด่นเรา1ไงท่านผู้ชมเนี่ยครับ ผมก็เลยเน้นที่1นะ10เหลือ10ชุดผมก็ตัดคัดเด่นออกมาเหลือแค่4ชุดเท่านั้นผมย้ำเลยว่าเหลือ4ชุดผมเน้นๆให้51กับ63เนี่ยท่านผู้ชมนะ มา51นะ ตรงๆเลยผมก็ให้กลับด้วยเผื่อมันกลับท่านผู้ชมก็มา51เต็มๆท่านผู้ชม เนี่ยท่านใดไม่ถูกนี่แสดงว่าท่านไม่มีโชคจริงๆนะท่านผู้ชมนะหลายท่านนี่โทรมาก็มีไปเจอผมที่ร้านกาแฟชื่อดังของปตท.ผมจะชอบไปดื่มกาแฟที่นั่นท่านผู้ชม โอ้ไปเจออยู่นู่นก็มีบอกเสียดายมากคือท่านที่ไม่ถูกส่วนใหญ่จะเป็น <coughs> ท่านที่ไม่ได้มาดูแล้วก็ไม่ได้ซื้อตามที่ผมสรุปท่านผู้ชมท่านไปสรุปเองแล้วก็ใช้สูตรตัวเองมันก็หลุดกันเยอะเลยท่านผู้ชมส่วนท่านที่ถูกก็คือยึดตามสูตรของผมแล้วก็สรุปของผมน่ะ ได้เยอะเลยบางครับบางคนได้โอ้เลข5หลัก5หลักนี่เยอะเลยท่านผู้ชมหลักหมื่นนี่ได้เยอะเลยนะเท่าที่ผมทราบคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดผมนี่ ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างก็ได้หลายหมื่นนะท่านผู้ชมนะ ก็ ยินดีด้วยนะครับอย่าลืมแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่17มกราคม2568ท่านผู้ชมอ้าว มือไปโดน อะไรไม่รู้อีกแล้วแสงพอได้อยู่นะท่านผู้ชมนะ เราเน้นที่เนื้อหานะครับอาจจะเทคนิคเรื่องอะไรพวกนี้ก็ เรื่องแสงเรื่องอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับจริงๆเมื่อกี้ก็ยังดีๆอยู่เลยมือ เพลินพลิกไปพลิกมามันก็ มือไปโดน ทีนี้เรามาดูนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นสูตรเดิมเลยนะท่านผู้ชมนะผมใช้สูตรเดิมเด่นล่างเดินดี4สูตรท่านผู้ชมนะเป็นสูตรงวดที่ผ่านมานี่เข้าชน1เต็มๆเลยนะ สำหรับเด่นล่างผมยังใช้สูตรเดิมนะแต่สูตรอื่นนี่ ผมจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมตามเลขเด่นนะท่านผู้ชมนะผมอาจจะไม่ใช้สูตรเดิมนะสำหรับหลัก10หลักหน่วยล่างนะครับ ตามใจ FC นะครับขอเลขล่างมาก่อนนะครับเพราะว่าบอกหาเลือกซื้อสลากยากท่านผู้ชมนะ ผมก็เลยปกติก็จะเอาข้อมูลบนมาก่อนเพราะงวดที่ผ่านมามันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ตามใจ FC นะเอาข้อมูลล่างก่อนนะครับ จะได้ไปหาซื้อlotteryนะ เรามาดูสูตรที่1กันเลยท่านผู้ชมสูตร1นะ ใช้แสนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก8คงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก1นะท่านผู้ชมนะเป็นเด่น3ตัวนะ สูตรที่2 101บวก102บวกหน่วย2ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2บวก2นะ เป็นเด่น3ตัวเช่นกันคู่คี่ด้วยท่านผู้ชมสูตรนี้นะ สูตรที่3ใช้13คูณ3บวก2คงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก3บวก5บวก7ท่านผู้ชมเป็นเด่น4ตัวนะ ส่วนสูตรที่4หน่วยบนคูณ2บวก5คงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลบ1แต้มบวก5แต้มท่านผู้ชมนะ ทั้ง4สูตรนี้ย้ำเป็นสูตรเดิมนะครับผมไม่ใช้สูตรเยอะนะท่านผู้ชมเนื่องจากสูตรมันเดินดีอยู่แล้วนะงวดนี้ผมจะใช้เด่นล่างแค่4สูตรเท่านั้นนะ แต่ว่าเวลาผมคำนวณผมไม่ได้ใช้แค่นี้นะท่านผู้ชมที่ท่านเห็นสรุปดูเหมือนง่ายนี่ไม่ใช่เลยนะผมใช้สูตรเยอะมากนะก่อนสรุปออกมาเหมือนกับให้ท่านได้ซื้อทั้งบนทั้งล่างเนี่ยใช้สูตรนี่แต่ละงวดนี่ไม่ต่ำกว่า 200-300 สูตรนะทั้งเด่นทั้งดับนะท่านผู้ชมนะทั้งบนทั้งล่างนี่ เยอะมากท่านผู้ชม แต่ว่าทั้ง4สูตรนี่ เมื่อคืนนี่หลับดึกคำนวณตัวเลขให้ FC นี่ เหลือเยอะอยู่นะท่านผู้ชมแต่สูตรหลักๆนี่คำนวณแล้วนี่ก็ ค่อนข้างตรงกับทั้ง4สูตรนะท่านผู้ชมตัวเลขงวดนี้สำหรับเลขล่างนะเลขบนนี่ผมยังไม่ได้คำนวณเลยท่านผู้ชมเลขล่างนี่สูตรหลักๆนี่คำนวณไปเหลือเยอะท่านผู้ชมนะผมคำนวณไม่ถึง 20% เพิ่งจะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้อยู่สำหรับสูตรหลักนั้น เกือบเสร็จแล้วแต่ว่าเห็นตัวเลขคร่าวๆนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชมผมใช้งวดที่ออก21นะเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ทั้งหมดนี่สูตร1สูตร2นะ22งวดยังไม่หลุด สูตร3สูตร4หลุดสูตรละ1งวดท่านผู้ชมมาดูสถิติกันเลยนะครับ แสงต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชมปรับยังไงก็ไม่ได้ก็พอดูได้อยู่นะครับ เนี่ยครับ สูตร3สูตร4หลุดนะนี่เป็นสูตรเดิมของเรา2สูตรนะงวดก่อนผมเพิ่มให้ใหม่2สูตรเนี่ยครับก็เป็น4สูตรเหมือนเดิมนะ ล่าสุดท่านผู้ชมออกเนี่ยครับ <coughs> ออก51เนี่ยหวยไทยแหละท่านผู้ชมเนี่ยครับ1มาหลักหน่วยนี่3งวดติดท่านผู้ชมเนี่ยครับ61 21 51ส่วนใหญ่พระผู้อาวุโสทั้งหลายนี่ที่ท่านไม่ถูกเพราะว่าท่านก็ไม่คิดว่า1มันจะมาถึง3งวดไงท่านผู้ชม หมายถึงว่าท่านอาวุโสที่รู้จักกับผมนะครับท่านก็เมื่อวานก็มาคุยกันอยู่ ที่ไม่ถูกก็เพราะอย่างนี้แหละไม่คิดว่า1จะมาหลักหน่วยถึง3งวดท่านผู้ชมนะนี่แหละหวยไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ งวดที่ผ่านมานะครับสูตร1 1 2 3นะท่านผู้ชมนะ เราให้เด่น1 2 3มาที่1นะสูตร2ก็ให้เด่น1 3 5มาทั้ง10และหน่วยนะท่านผู้ชมนะ สูตรที่3นี่มาที่หลักหน่วยก็คือ1นะครับ แล้วก็สูตรสุดท้ายเนี่ยสูตรที่4ก็มาที่1นะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่า มาตัวชนทั้ง4สูตรเลยท่านผู้ชมนะ สูตร2นี่มาทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะ เพราะผมก็ย้ำให้ท่านผู้ชมและ51กับ63 2ชุดเนี่ยผมย้ำแล้วย้ำอีกนะท่านผู้ชมท่านใดไม่ถูกไม่มีโชคจริงๆนะหลายท่านก็มาบ่นให้ฟังเสียดายนะ ที่ไม่ได้เอาตามที่ผมสรุปนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมเนี่ยครับ ถือว่าผ่านนะครับทั้ง4สูตรเนี่ยครับสูตรนี้เข้าถึง2ตัวเลยทั้ง10ทั้งหน่วย5หลัก10หน่วยหลัก1นะทีนี้เรามาคำนวณงวดวันที่17 มกราคม 2568ท่านผู้ชม สูตรที่1ใช้แสนนะท่านผู้ชมนะแสนก็คือ7แสนก็คือ7 10ล่างก็คือ5บวกหน่วยล่างก็คือ1บวก8คงที่1บวก8ได้9 7บวก5ได้2นะครับ2บวก9ได้1ท่านผู้ชมนะ ตัวแรกเด่น1บวก1ได้2บวก1ได้3ท่านผู้ชมได้ตัวเดิมอีกแล้วท่านผู้ชมนะ เด่น1 2 3สูตรแรกเด่น 1 2 3จับตาดูให้ดีนะท่านผู้ชมนะผม บอกแล้วว่าเวลาที่ผมย้ำนะท่านผู้ชมต้อง ใส่เครื่องหมายไว้เลยนะมันจะต้องมีอะไรพิเศษผมถึงย้ำนะท่านผู้ชมนะ เด่น1 2 3สำหรับสูตร1นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่2 101 101ก็คือ4 101ก็คือ4นะครับ102ก็คือ0 102ก็คือ0หน่วย2ก็คือ5 0บวก5ก็ได้5อันนี้ก็ได้4นะครับ4บวก5ได้9ท่านผู้ชม เด่นตัวแรกนะ <coughs> เด่นตัวแรกเราให้เด่น9นะครับ9บวก2ได้1 1บวก2ได้3ท่านผู้ชม เด่นสูตร2 9 1 3เด่นสูตร2 9 1 3งวดนี้นี่เป็นคู่คี่ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ผมเชื่อว่างวดนี้คี่น่าจะมาไหมสักหนึ่งตัวท่านผู้ชมนะ คี่น่าจะมาไหมเนี่ยครับสูตรแรก1 2 3สูตร2 9 1 3นะ เรามาดูสูตรที่3นะครับ13คูณ3 13ก็คือ7นะครับ3 7 21บวก2คงที่1บวก2ได้3ท่านผู้ชม1บวก2ได้3เด่น3ตัวแรกเลยนะ3บวก3ได้6 6บวก5ได้1 1บวก7ได้8 3 6 1 8ท่านผู้ชม สูตรที่3เด่น3 6 1 8นะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่4นะครับสูตรที่4นี่หน่วยบนคูณ2หน่วยบนก็คือ9อ้าวไม่ใช่ท่านผู้ชมหน่วยบน9 9 2 18นะครับ9 2 18หน่วยบนก็คือ9นะครับเอา9ไปคูณ2นะครับ9 2 18นะครับ แล้วก็บวก5คงที่นะ8บวก5ได้13ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น เด่นตัวแรกก็คือ3นะ3ลบ1แต้มก็ได้2นะครับ2 3บวก5ก็ได้8ท่านผู้ชมเด่นสูตรที่4เด่น2 3 8 2 3 8นะครับ สูตร1เด่น1 2 3สูตร2เด่น9 1 3สูตร3เด่น3 6 1 8สูตร4เด่น2 3 8นะครับหน่วยบน9นะ9 2 18 8บวก5 8บวก5ได้13นะครับเอาตัวท้ายนะ เด่น3นะครับลบ1แต้มก็คือ2นะ2 3 3บวก5เป็น8 2 3 8ถูกต้องนะ ท่านผู้ชมนี่ทั้งหมดเป็นเด่นล่างเดินดี4สูตรเดิมของเราทีนี้ผมจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมว่ามันชนตัวไหนบ้างนะ เนี่ยท่านผู้ชม งวด2 มกราเนี่ยครับตัวเลขที่ผมสรุปให้ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับ ชน1รอง3กับ6นะชน1รอง6กัน3นะท่านผู้ชมนะก็มาที่1นะทีนี้เรามาดู17 มกราคมท่านผู้ชมเนี่ยครับ สูตรที่1 1 2 3นะครับสูตรที่2 9 1 3สูตรที่3เด่น3 6 1 8สูตรที่4เด่น2 3 8ท่านผู้ชมนะ3ท่านผู้ชม3ชนถึง4สูตรนะ1 2 3 4นะครับ1 1 1 2 3 1ชน3สูตรท่านผู้ชมเนี่ยครับ1ชน3สูตร2 1 2 2ชน2สูตร8ชน2สูตร เด่น3รอง1กัน2กับ8ท่านผู้ชมเด่น3รอง1กัน2กับ8นะ เด่น4ตัวงวดนี้ท่านผู้ชมนะงวดที่ผ่านมาเด่น3มา1นะมา1ตัวงวดนี้ เด่น4ตัว3 1 2 8ท่านผู้ชม ผมมั่นใจว่าน่าจะมาอย่างน้อยๆนะ1ตัวนะท่านผู้ชมนะ มาอย่างน้อย1ตัวนะอย่างน้อยนะ1 2 3ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับ1 2 3โดยเฉพาะ เด่นที่สุด3นะท่านผู้ชมนะชนถึง4สูตรนะ แล้วก็1ชนถึง3สูตร1จะมาเป็นงวดที่4ไหมท่านผู้ชมเป็นไปได้ไหมอ่ะ มันเคยมีนะ6นี่มา 4-5 งวดติดก็มีนะท่านผู้ชมบนนะ ล่างนี่ยังไม่เคยมีนะถ้า1มาอีกก็จะเป็นงวดที่ 4แล้วท่านผู้ชมนะ2ท่านผู้ชม2ก็เด่นนะ1 1 2 3นี่ท่านผู้ชม ผมย้ำเลยนะ1 2 3นะตัวไหนที่ผมไม่พูดถึงนั่นแสดงว่าไม่เด่นนะท่านผู้ชมนะ8ไม่ค่อยเด่นนะ8นี่ไม่ค่อยเด่นนะ แต่เขาก็ชนเป็นตัวกันไว้ท่านผู้ชมนะผมย้ำนะ1 2 3 1 2 3เด่นสุด3รอง1กับ2ก็แล้วกันเด่น3รอง1กับ2ย้ำนะเด่น3รอง1กับ2ทั้งหมดนี้ก็เป็นเด่นล่างเดินดี4สูตรเดิมท่านผู้ชมนะ จับตาดูให้ดีนะท่านผู้ชมงวดนี้นะสำหรับเลขล่างนะข้อมูลล่างของผมนะ เริ่มมาถูกทางแล้วนะท่านผู้ชมผมไม่ใช้สูตรเยอะนะเวลาลงนะแต่ว่าเวลาผมคำนวณนี่ ผมใช้สูตรเยอะนะกว่าจะประมวลผลออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นสรุปบนกับสรุปล่างนี่เยอะนะท่านผู้ชมนะไม่ได้เห็นแค่นี้นะท่านผู้ชมที่ผมสรุปมานี่มัน แค่ประมวลผลสรุปวิเคราะห์ออกมาหมดแล้วนะมันดูเหมือนง่ายนะจริงๆใช้สูตรเยอะมากท่านผู้ชมนะทั้งหมดนี้ก็เป็นเด่นล่างเดินดี4สูตรนะครับประเดิมงวด 17 มกราคม 2568 นะครับปี 68 งวดนี้เป็นงวดที่2ท่านผู้ชมขอให้เขาเดินต่อนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอให้ FC ถูกสัก 4-5 งวดติดนะไม่บนก็ล่างขอให้มาทุกงวดท่านผู้ชมสำหรับปีใหม่นี้นะครับโชคลาภเราเริ่มมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูเด่น10ล่างกับเด่นหน่วยล่างกันท่านผู้ชม งวดนี้ผมมีการปรับสูตรใหม่นะท่านผู้ชมผมไปดูตัวเลขแล้วก็คงใช้สูตรเดิมไม่ได้ถึงแม้จะเดินก็ตามแต่ผมก็จะเอาสูตรเดิมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะเทียบกับสูตรที่ผมเอามาลงนะครับแล้วก็จะเน้นย้ำให้ว่าสูตรไหนเด่นสูตรไหนไม่เด่นนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ